เอ๊ะถึงเวลารีวิวรถแล้วพี่หญิงหายไปไหนนะ ไม่รู้ไปแอบอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราเข้าไปหากันก่อนนะ นั่นไงอยู่ในรถไม่รู้ทำอะไรอยู่นะ พี่หญิงทำอะไรอยู่คะถึงเวลารีวิวรถแล้วนะ
เอา เอาก็พี่หญิงอะกำลังดูทีวีอยู่ใหม่เมื่อกี้ละครช่องสามกำลังสนุกเลยใหม่เข้ามาพี่หญิงลืมไปว่าต้องมารีวิวรถแล้วใช่ไหมคือจริงๆอะปกติอะไม่ค่อยได้ที่เป็นแบบว่า หน้าจอมาครบครันหน้าจอก็ชัดนะใหม่แล้วก็ คันนี้ใส่ทีวีดิจิตอลมาแล้วด้วยซึ่งตอนนี้พี่หญิงติดละครอยู่มากเพิ่งจะเปิดโฆษณาพอดีเมื่อกี้ละครเพิ่งจบตอนแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมาโฆษณาแล้วนั่นเองนะคะซึ่ง คันนี้เมื่อกี้ใหม่เห็นข้างนอกแล้วใช่ไหมว่ารถข้างนอกเนี่ยดูสวยมากๆนะคะเท่านั้นยังไม่พอนะคือคันนี้ใหม่อันเนี้ยลองส่องกล้องจับนิดนึงตอนนี้คือเป็นทีวีช่องสามอยู่เรากำลังแอบดูละครตอนทำงานโดยที่แบบเนียนๆได้เลย <laughs> เพราะว่าเราดูในรถใช่ไหมคะแล้วก็คันนี้นะเป็นทีวีดิจิตอลมีให้มาพร้อมด้วยหน้าจอ Android เลยนะคะซึ่งหน้าจอ Android เนี่ยก็เล่น YouTube ได้ มาแบบ option มาครบครันหมดเลยหรือว่า ถ้าใหม่มีการเชื่อมต่อ Netflix อยู่หรือคุณลูกค้ามีการเชื่อมต่อ Netflix อยู่นะคะก็สามารถดู Netflix ได้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้โหลด Netflix นะเราจะต้องเข้าไปที่ Google Play แล้วก็โหลด Netflix เข้ามาเพื่อที่จะ ได้ดูได้นั่นเองนะอันนี้ก็คือเข้า Google Play อันนี้เลยปล่อย Wi-Fi โหลดจาก Google Play โหลด Netflix โหลดแอปดูซีรีส์เกาหลีได้อย่างสบายๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าคันนี้สาย entertainment ต้องชอบ คราวนี้ถึงเวลารีวิวรถแล้วเราก็จะพาไปดูรูปโฉมเจ้าคันนี้กันก่อนนะคะว่าคันนี้ Ford Everest คันนี้นะมาแบบครบครันขนาดไหนนะอันนี้มีเอกสารเบื้องต้นให้ดูแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูที่ตัวรถกันก่อนว่ารถยนต์คันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง นี่ทีวีมาแบบครบครันสาย entertainment นะเท่านั้นยังไม่พอหลังคาสลูปก็มาแล้วเดี๋ยวเปิดหลังคาสลูปรับแดดนิดนึง โชว์ก่อนโชว์แบบรับแสงแดดนิดนึงนะคะนี่รับบรรยากาศนิดนึงอ่ะเราโชว์ภายในกันไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันก่อนค่ะคันนี้ รุ่นท็อปสุดราคาเพียง เจ็ดแสนกว่าบาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคันนี้ราคาดีมากๆแล้วก็แต่งมาแบบว่า เต็มหมดแล้วนะคะ คันนี้แต่งมาเต็มหมดแล้วด้วยนะหล่อสุดๆไปเลย เรามาเริ่มดูที่โฉมกันก่อนเลยนะคะคุณลูกค้า คันนี้นะคะเป็น Ford Everest นั่นเอง เครื่องยนต์ สามพันสองร้อย ซีซี รุ่นท็อปหลังคาซันรูฟนะคะ แล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อด้วยนั่นเองนะ เป็นระบบ โฟร์ wheel นะคะ เพราะฉะนั้นท่านไหนที่ต้องการแบบว่าซื้อไปลุยนิดนึงก็ได้เลย เพราะว่าคันนี้เหมาะมากๆนะคะ เท่านั้นเนี่ยเวลาแบบเราไปเขาเรียกว่าอะไรไปแคมปิ้งหรือว่า ไปต่างจังหวัดอยากจะดูทีวีหรือว่า Netflix อะไรเงี้ยก็ดูได้เลย เพราะว่าหน้าจอมาให้ครบครันหมดเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูที่ด้านหน้ากระจังก่อนเลย หน้ากระจังของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวหน้ากระจังฟอร์ดมาตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้ได้ทะเบียนสวยด้วย เจ็ดศูนย์เจ็ดหก นั่นเองนะคะ เจ็ดศูนย์เจ็ดหก นั่นเองนะคะ อ่าเฮียวิเชียนเข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเฮียวิเชียน คันนี้เป็นรถที่ติดสีเดิมๆเลยนะคะ เป็นรถบ้านมีประวัติการเข้าศูนย์ด้วยเนาะ แล้วก็คันนี้เองมีชุดแต่งดำมาให้หมดเลยนะคะ เริ่มจากชุดแต่งดำที่เป็นครอบไฟหน้าโปรเจคเตอร์ของเรามาแบบหล่อๆแบบนี้เลยอ่าถัดมาค่ะ เรามาดูในส่วนของล้อของเราบ้าง ล้อของเราเนี่ยดีไซน์เข้ากับรถมากๆนะคะ เพราะว่าแม็กเนี่ยเป็นสไตล์รมดำแต่งกับชุดเข้ากับชุดแต่งดำเราเป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็คันนี้นะคุณลูกค้าได้เป็นยางใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนั่นเองนะ คันนี้ได้เป็นยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนั่นเอง มาแบบครบคันกันเลยทีเดียว ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ แล้วก็มีคิ้วล้อสีดำมาแบบนี้เลยนะคะ อ่าแล้วก็ คันนี้ตรงนี้นะคะจมูกด้านข้างของตัวรถเนี่ยก็เป็นสีดำมา คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สามจุดสอง นะคะ เกียร์ หก สปีดนั่นเอง ถัดมาในส่วนของตัวกระจกมองข้างของเราเนี่ยของเรานะคะ ก็มีครอบสีดำมาแบบนี้แล้ว คิ้วกันสาดเป็นสีดำมาให้ครบคันหมดแล้วนะคะ แล้วก็มือเปิดของเราเนี่ยก็ครอบสีดำมาแบบนี้ พร้อมกันรอยเล็บสีดำแบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหญิงจะพาดูเอกสารนิดนึงนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยมีประวัติชัดเจนมากๆเลยอ่า ภายนอกของเราเนี่ยแต่งเป็นตัดดำมาแล้วนะคะ คุณลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยภายในเนี่ยให้เป็นสีตัวของเบาะเนี่ยเป็นสีเบจนะคะ เพราะฉะนั้นผ้ายางเข้ารูปของเราเนี่ยก็จะเป็นสีเบจให้มันเข้าเซตกันนะ แล้วก็สครับเพจของเราเนี่ยก็จะมีคำว่าเอเวอเรสต์เรืองแสงนะเห็นแบบนี้ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันมีแสงอยู่ไม่แน่ใจว่าจะมองชัดหรือเปล่านะคะ เรืองแสงด้วยนะคำว่าเอเวอเรสต์ของเรา ถัดมาคุณลูกค้าพามาดูประวัติเข้าศูนย์ก่อน คันนี้นะคะเป็นสมุดรับประกันและการบริการนะคะคันนี้เนี่ยมีประวัติการเข้าศูนย์มาให้ตลอดเลยนะซึ่ง Ford เนี่ยเขาก็จะรับประกันให้โฉมนี้นะคะสามปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะคะแล้วก็มีฟรีค่าแรงห้าครั้งนั่นเองก็มีประวัติการเข้าศูนย์เนาะแล้วก็คันนี้นะคะได้แบตเตอรี่ใหม่มาด้วยนะคะได้แบตเตอรี่ใหม่มาด้วย กรณีถ้าหากคุณลูกค้าซื้อสดอ่ากรณีถ้าหากคุณลูกค้าซื้อสดนะคะมีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ใช้จนถึงวันที่แปดมกราคมปีสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้คือแถมฟรีในกรณีซื้อสดนะคะ แต่ว่าถ้าหากคุณลูกค้าซื้อจากไฟแนนซ์เนี่ยก็จะต้องเป็นตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์นั่นเองเนาะ คันนี้จะมีทุนประกันอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น นะคะ ที่ขีดไว้ให้ตรงนี้เลยเนาะ ทุนประกันอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น นั่นเองอ่า เอกสารมาแบบครบครันแบบนี้เลยนะคะ หลังคาสลูปก็มาแล้ว แล้วก็ทีวีของเรานี่ก็มาแบบครบครันมากๆ คันนี้ติดสีเดิมทั้งคันนะคะ ติดสีเดิมทั้งคัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวประตู เดี๋ยวหญิงจะดึงเม็ดอาร์คให้ดูก่อนเนาะ เม็ดอาร์คเดิมหมดนะคะ ตะเข็บเดิมหมดนะ แล้วสีคันนี้เนี่ยเป็นสีพิเศษที่มีความแบบหล่อมากๆนะคะ พอมาแต่งกับชุดที่เป็นชุดแต่งตัดดำเนี่ย คือดูแบบเข้ากันมากๆ เม็ดอาร์คเดิมหมดนะคะ ไม่มีรอยเดินใหม่ทั้งสี่ประตูนะคะ ตะเข็บเดิมหมด หัวน็อตเดิมหมดนะคะ คันนี้รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำ ไม่มีตัดต่อ แล้วก็รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วยนั่นเอง หล่อมากๆเลยใช่ไหมคะ คันนี้หล่อมากๆเลยอ่ามาดูเบาะตอนหลังของเราบ้างว่าเป็นอย่างไรนะคะ เบาะตอนหลังของเราเนี่ยอยู่ในสภาพดีมากๆ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ คันนี้คือ ลูกค้าท่านเดิมเนี่ยดูแลรักษามาอย่างดีมากๆนะคะ คันนี้ใครซื้อไปก็ใช้ต่อได้ยาวๆเลย คันนี้เป็นเครื่องดีเซลด้วยเนอะก็จะไม่ได้มีอะไรแบบจุกจิกอะไรมากมายอะไรเงี้ย ได้ทั้งตัวหน้าจอ Android นะคะ แล้วก็หน้าจอ Android ของเราเนี่ยก็ใส่เป็นทีวีดิจิตอลมาแล้วด้วยนะคะ ช่วงนี้ต้องขออภัยในความคับแคบของร้านนะคะ เพราะว่าตอนนี้รถเนืองแน่นมากๆ รถเนืองแน่นมากๆนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยจะสังเกตว่า Ford Everest คันนี้นะคะ จะจอดจอดอยู่ติดกำแพงหลังร้านเลยนะคะ แต่ว่าอยากจะพาชมจริงๆอ่ะเรามาเริ่มชมกันก่อนเลยเนาะ ก็คือนอกจากมือเปิดที่ครอบเป็นสีดำมาแล้วเนี่ยจะสังเกตว่าตัวไฟท้ายของเราเนี่ยก็ครอบเป็นสีดำมาแบบนี้เลยนะคะ ก็คือแต่งเป็นสีดำมาหมดเลย คันนี้เป็นไทเทเนียมพัทนะคะ ก็คือเป็นรุ่นท็อปหลังคาสลูป แล้วเดี๋ยวหญิงจะเปิดฝาท้ายให้ดูเนาะ วันนี้นะหญิงจะเปิดฝาท้ายจากรีโมทนั่นเอง จากรีโมทนะคะ รีโมทอันนี้เลยประตูไฟฟ้า กดสองครั้งนะคะ ใช้กดสองครั้ง อ่า ฝาท้ายของเราก็จะเปิดให้แบบนี้เลย นี่เลยนะคะ ฝาท้ายเราเปิดขึ้นมาแล้ว คราวนี้หญิงจะพามาดูในส่วนของตัวฝาท้ายกันบ้าง คันนี้นะคะ หัวน็อตเดิมนะคุณลูกค้า หัวน็อตเดิม ไม่มีรอยโดนไขสองฝั่งนะคะ หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมด รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะคะ ภายในห้องโดยสารเนี่ยอยู่ในสภาพดีมากๆนะ แต่ว่าหญิงยังไม่สามารถแบบเอากล้องสอดเข้าไปด้านในได้นะคะ ด้วยพื้นที่มันจะค่อนข้างแคบเนาะ อ่ะ แล้วก็รุ่นท็อปนะคะ อีกหนึ่งออปชันที่ต้องมาก็คือเบาะตอนหลังเป็นปรับไฟฟ้านั่นเอง เพียงกดนะคะ ก็พับแบบนี้เลยไม่ต้องใช้แรงดึงแต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวหญิงกดขึ้นให้ดูอีกทีนึง เบาะตอนหลังเป็นปรับไฟฟ้าหมดนะคะ เป็นปรับไฟฟ้าแบบนี้เลย กดสวิตช์เขาก็จะปรับขึ้นอัตโนมัติแบบนี้เลย เป็นยี่ห้อเดียวที่ให้นะ เอาจริงๆ เป็นยี่ห้อเดียวที่ให้กันเลยทีเดียว อ่า แต่งมาแบบดำๆหล่อๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปิดฝาท้ายให้ดูกันอีกทีนึง เดี๋ยวเราโชว์ปิดฝาท้ายก่อน กดสองครั้งเหมือนกันนะคะ เปิดก็กด เออ เวลาเปิดก็สองครั้งติด เวลาปิดก็สองครั้งติดนะคะสำหรับ Ford Everest คันนี้นั่นเองเนาะ นี่เลยหล่อมากๆ เป็น โฟร์ wheel เห็นไหม เป็น โฟร์ wheel นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อของเรา สีเดิมๆรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะคะ ไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อ แล้วก็รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วยนั่นเองนะคะ สวยงามครบครัน คันนี้ก็แต่งมาหลายอย่างมากๆเลยนะ ออปชั่นตัวรถก็มาท็อปแล้วด้วย ท่านไหนที่อยากได้หาเป็นแบบรถที่เป็นรุ่นท็อป โฟร์ wheel นะคะ หญิงก็นำเสนอเป็นคันนี้เลย เพราะว่าแต่งมาหลายอย่างมากๆนะ จริงๆ หญิงชอบมากๆนะ ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ ที่เป็น Android แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวทีวีดิจิตอลมาให้หมดแล้วนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเราได้ใช้งานแน่นอนนะคะ อันนี้เราได้ใช้งานแน่นอนนะคะ อย่างอื่นเนี่ยเราอาจจะได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าตัวออปชันที่ในเรื่องของตัวทีวีเนี่ยได้ใช้งานแน่นอน และก็คันนี้นะคะ แถมด้วยกล้องบันทึกการเดินทางหน้ารถมาให้แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมด้วยกล้องบันทึกการเดินทางหน้ารถมาให้แบบนี้เลยอ่าเรามาแอบดูละครกันนี่นะคะ ตอนนี้เนี่ยละครกำลังแบบว่าแสดงอยู่เลย ซึ่งหญิงไม่กล้าใช้กล้องจับนานนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเขามีติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะคะ <laughs> กลัวจะติดลิขสิทธิ์ก็ขอส่องผ่านๆเอาเนาะ แล้วก็นี่อีกหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้นะคะ เกียร์ โฟร์ wheel ของเรานั่นเอง เวลาเราไม่ใช้งานเนี่ยเราก็สามารถขับเป็นปรับสองได้ เออเป็นขับสองได้ธรรมดาเลยนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการใช้งานเนี่ยก็เป็นขับสี่ได้นั่นเองเนาะ ใช้งานง่ายนะคะ เดี๋ยวนี้จะเป็นสวิตช์หมดแล้ว ไม่ได้ใช้เป็นตัวเกียร์ เกียร์แบบสมัยก่อนที่ต้องรอแบบรอรอบหรืออะไรเงี้ยเราถึงจะปรับเข้าได้นี่ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่เหมาะกับการขับสี่เนี่ย ตัว โฟร์ wheel เนี่ยก็จะไม่จับการทำงานนั่นเองเนาะ ถัดมาคุณลูกค้าคันนี้เนี่ยตอนนี้นะคะ เลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ หนึ่งสองห้าห้าแปดสี่ นะคะ ใช้ไม่เยอะเลยใช้น้อยมากๆ เฉลี่ยแล้วใช้ปีละแค่ประมาณหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะคะหมื่นกว่าโลเท่านั้น รถมีประวัติเช็คศูนย์นะคะ เป็นรถบ้าน ตัวถังเดิมๆ ติดสีเดิมหมดนะคะ ออปชั่นมาให้ครบคันหมดเลยนะ เพียบพร้อมมากๆสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ราคาดีมากๆ คันนี้ราคาพิเศษเหลือเพียง เจ็ดแสนกว่าบาทเท่านั้นคุณลูกค้า ราคาสุดพิเศษกันไปเลยทีเดียวนะวันนี้อ่าเรามาถ่ายให้ดูรอบคันกันอีกทีหนึ่งนะคะ ขออนุญาตให้กล้องจับรอบคันอีกหนึ่งที ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ สวยสุดๆกันไปเลย อ่าเป็นอย่างไรกันบ้างคะมีท่านไหนถูกใจคันนี้บ้าง ถ้าท่านไหนถูกใจเนี่ยทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะ หญิงย้ำอีกทีหนึ่งนะคันนี้นะคะเป็น Ford Everest นะคะ เครื่องยนต์ สามจุดสอง ขับเคลื่อนสี่ล้อรุ่นท็อปสุด มีหลังคาซันรูฟอะไรมาให้ครบคันหมดแล้วนะคะคุณลูกค้า แล้วก็คันนี้เองนะ ได้แม็กแต่งเป็นแม็กสีดำเข้ากับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ได้ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง และที่สำคัญคันนี้นะ ใส่เป็นทีวี Android หน้าจอ Android มาแล้วนะคะ ใช้งานเชื่อมต่อแบบง่ายๆเลย เท่านั้นยังไม่พอยังมาพร้อมด้วยทีวีดิจิตอลสามารถดูละครได้แบบที่หญิงดูเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้เองถ้าหากคุณลูกค้าซื้อสดเนี่ย ก็มีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ใช้จนถึงต้นปี หกเจ็ด เลยนะคะ คุ้มค่ามากๆ ในราคาพิเศษมากๆนะคะ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเลย หลังจากฟรีดาวน์แล้วเนี่ยคันนี้จะผ่อนอยู่แค่โดยประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าๆเท่านั้นนะคะ กับรถที่แบบหล่อๆแบบนี้เลย แต่งดำมาแบบว่าครบคันหมดแล้วนะคะ ได้แม็กใหม่ยางใหม่ ได้ออปชั่น entertainment มาครบคัน ได้หลังคาซันรูฟนะคะ ครบครันมากๆเลย แล้วก็อย่าลืมนะ ถ้าหากซื้อสดกับร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเรานะคะ ไม่มีบวกแวตเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นราคาพิเศษที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้เลยนั่นเองเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ หากคุณลูกค้าของหญิงที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้ หรือกำลังหารถยนต์สวยๆแบบนี้ใช้งานนะคะ ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หญิงก็จะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนั่นเองเนาะ แล้วก็ยังไงวันนี้หญิงต้องขอตัวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ไลฟ์สดครั้งหน้าเนาะ วันนี้หญิงไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย